การ์ตูนค้อนเคียวเป็นเหตุก้าวไกลถูกกกต.เรียกสอบ จากกรณีที่พรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความและรูปภาพทาง Facebook Fanpage เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2566 ในหัวข้อเตรียมพบกับซีรีส์ชุดปาร์ตี้ลิสต์ก้าวไกล เป็นภาพการ์ตูนแนะนำเครือข่ายแรงงาน ซึ่งในรูปมีทั้งจักรเย็บผ้า ยางรถยนต์ เครื่องจักร ประแจ ไขควง ค้อน และเคียว ทำให้ทางกกต.ได้ส่งเอกสารด่วนที่สุดถึงหัวหน้าพรรคก้าวไกล เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา โดยขอทราบว่าตามที่พรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความและรูปภาพดังกล่าวนั้น มีความหมายว่าอย่างไร และตัวละครตามที่ปรากฏในภาพหมายถึงผู้ใด สื่อความหมายว่าอย่างไร และสัญลักษณ์ค้อนไขว้กับเคียวที่ปรากฏในภาพ สื่อความหมายว่าอย่างไร และเหตุใดจึงต้องใช้สัญลักษณ์ค้อนไขว้กับเคียวประกอบตัวละครในโพสต์นั้น ซึ่งพรรคก้าวไกลได้ให้ความเห็นว่าภาพดังกล่าว คือการ์ตูนแนะนำเครือข่ายแรงงาน จึงต้องมีทั้งจักรเย็บผ้า ยางรถยนต์ เครื่องจักร เครื่องมือต่างๆ รวมถึงค้อนและเคียว เพราะตั้งใจสื่อถึงเครื่องมือที่คนทำงานสร้างโลกนี้ขึ้นมา